สวัสดีครับพี่น้องมีตามกันต่อนะครับผม เมื่อวานนี้เข้าไปแล้วสองนอย วี ไอ พี และ สี่ ดี นะครับ วันนี้มันดูนอยที่ ยี่สิบเจ็ด กันต่อครับพี่น้อง ว่าจะมาไหมช่วงนี้ สูตรกำลังมาครับ ช่วงนี้สูตรกำลังมา เราต้องติดตามกันเรื่อยๆครับพี่น้อง นี้ผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้วครับ ให้น้องใจเย็นๆนะครับผม ผมคำนวณให้ทุกวัน ใจเยอะรอสักพักหนึ่งมาแล้วครับ นี้ตัวเด่นหก ตัวรองสี่ เจาะบนล่างนะครับผม ติดตามได้กันดูทุกวันนะครับผม กดติดตามกันได้ครับ หมวดหกมา หกศูนย์ หกสี่ หกหก หกแปด หมวดสี่คือ สี่ศูนย์ สี่สี่ สี่หก สี่แปด ได้มาแค่นี้พี่น้องไม่เยอะไม่เยอะ เล่นยังมีสตินะครับเอาตัวเลขไปพิจารณาดู หมวยผมไม่เยอะครับแต่ว่ามันจะไปตกที่ว่าเราเอาไป สี่น้อย แล้วของผมนี่จะไม่มีสามตัวนะครับถ้าผมไม่มั่นใจผมจะไม่วางสามตัวให้ พี่น้องเข้าใจนะครับผม พี่น้องคงเข้าใจนะครับ บางคนที่ยังไม่เคยดูเริ่มไม่เคยเข้ามากดดูนะครับลองเอาไป ดูย้อนหลังได้ ย้ำว่าดูย้อนหลังได้ครับ ช่วงนี้สูตรกำลังมา ครับพี่น้อง ขอให้เฮงกันทุกคนนะครับ พวกผมเป็นแนวทาง พวกท่านเป็นนักลงทุน ขอให้เฮงๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามให้หน่อยครับ อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดติดพลาดนะครับผม ขอบคุณมากครับพี่น้องครับขอให้เฮงกันทุกคนครับผม